ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว สายเปตอง
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับพูดเพราะ
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วพี่วิวฟังหน้ามิด
ๆนะฮะ จะให้ดูเปตองอันนี้ตัดบนใครชนะจะเข้าสี่ทีมเลยนะครับ จะให้ดูสายนี้ทั้งสายเพราะว่า ทีมเดชปกนสองตั้งแต่เช้ามาผ่านแบบสบายเกือบทุกรอบเลย จะให้ดูว่าทีมนี้เขาจะผ่านแบบฉลุยได้ไหม
เขายังไม่ตีอีกขนาดเนี้ย โอ้โหโหดร้าย
ดูนะครับ พี่แจ็คจะ เปลี่ยนเกมได้หรือไม่ครับทีมอิสระเปตองครับ พี่แจ็คเข้ามา ไม่ถึงครับ
สนามหนึ่งก็ไปแข่งแข่ง
ตอนนี้ลูกพี่น้องเข้ามาหนึ่งลูกกิน ครบมา เปลี่ยนนะ พี่ฝากทิ้งหน่อย
เก่ง
โอ้ใส่ว่าได้ขอกินหน่อยหนึ่งเม็ด
ไม่ให้
เม็ดเดียว
ไม่ให้
บ้าเหรอ โอ้โหขี้เหนียวเมื่อเช้าซื้อกาแฟเอาเงินทอนเข้าไปเลยหกสิบบาท
แต่ตอนนี้มันหมดแล้วอ่ะ
เอ้า วงนะวงเจ๊เจ๊เจ๊ โดนไหม ไม่โดนครับ อ่า ตีอีกลูกนึง โอ้โห เปลี่ยนด้วยว่างั้นครับ
เปลี่ยนครับ ได้ลูกติด
เขาจะวัดครับ
ดูแลทันอยู่
อุ้ยอร่อยว่ะอยากกินหมดนั่นเลย ทำไงจะได้กินหมดวะ
ซื้อกล่องให้ให้ให้ผมมีกล่องหนึ่ง
อืม
กล่องยี่ห้า
เอ้ามันหายไปไหนวะกินบางกันนี่ กล่องขนมมันก็เคลื่อนที่เป็นวะเฮ้ย น่าเชื่อ ทำไมตาโกติไปลองผิดสองลูกตอนนี้ สนามนั้นถ้าใครแพ้ตกรอบนะครับ สนามนี้ใครแพ้ยังไม่ตกรอบนะครับ ยังได้ตัดล่างอีกรอบนึงแต่ถ้าใครชนะสนามนี้จะได้เข้ารอบไปเลย
นี่ไม่สวยปะ
อืม สวยแต่ว่ายากยากอร่อยอร่อยขนมอะไรนะโมจิเหรอ เนอะ อร่อยยิ่งของฟรียิ่งอร่อย มันกินหมดนี้มันก็อ้วนนะเด้ อ๋อลูกสูสีกันครับเลือกกรรมการกลางแล้วครับ เพราะว่าตัดสินกันไม่ได้ที่จะให้ดูทีมนี้จะดูว่า ทีมเดชบกนตองจะชนะแบบง่ายๆเหมือนทุกรอบไหมหรือจะหืดขึ้นคอหรือจะแพ้ เพราะว่าเล่นมาแต่เช้าชนะง่ายเหลือเกิน กรรมการจะชี้ไหนไม่ทราบครับ ให้เสมอครับ ให้เสมอครับ ดู หืม เหรอ
ไม่เป็นไรเข้ามา
เวทสามลูกดูนะครับ
ถ้าพี่ติเคยไปวัดช้างให้ปะ
ไม่ไปแล้วไม่พาไปก็ไม่ไปแล้วเอามาปังเล่นทีมคู่ถึงรอบไหนละ
โอ้ยยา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 
ชนะต้อย
เข้ามาทางนี้ก็ได้ป้ามาชนลูกนี้ออกมาเลยเนี่ย เข้ามาทางนี้
ไปแล้วเหรอหนู เอ้าเหรออุ้ยมองได้ไงว่าคนเก่งตกรอบได้ไงวันนี้
ป้าโยนมานี่เลยนะ
ดูป้าน้องจะเข้ามาคุมได้หรือไม่ถ้าได้ที่สามป๊อกตีกันตี อืม
ด่ากันอย่าง
ดูนะครับเขาแซวกันเล่นเขาไม่ได้ด่ากัน คนด่ากันมันจะยิ้มเหรอ
เราอยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หมด
พี่สายันต้องเข้านะตอนนี้
เก็บไว้
อัพ
ตีเลยนะ
ไม่ได้ครับ เหลือหนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้ป๊อกทำยังไงโอ้ยป๊อกเหลือสองลูกเลยอ่ะ ป๊อกได้เปรียบนะ ถ้าตีลูกนี้มีการเปลี่ยนแปลงกันทีแต่ป๊อกตีถูก เปลี่ยนแปลงกันทีไม่มีแก่นเคลื่อนนะครับ
ไม่ตรงมาดิอาจารย์นะ ไม่ตรงมาดิไม่ตรง มันไม่ต่ำ จะให้ตรงมันไม่ตรง
ว้าว ตีรับเท่าไหร่ก็ อ้าวดูป๊อกเสาจุดพุทธจะตีรับสามเงินได้ยินแว่วๆโดนรับสามทันทีครับ โดนสิครับ ได้สองแต้มครับ ต่อครับ สองต่อศูนย์แล้วครับ
กูมองไม่เห็นเลยตอนคอนมองไม่เห็น
ไม่ใช่นะทำไมไปหลบทำไมหลังหลังเสาไฟฟ้าน่ะ
เดี๋ยวน้องขึ้นดีด้วยครับรอบนี้
เดี๋ยวลงติ๊กตอกนะเดี๋ยวเผื่อเมียดู เดี๋ยวไม่ให้ออกอีก
พิสยันต้องตีครับลง ไม่โดนครับ
ขอโทษครับ
เดือน ไม่ได้ทำผิดแต่เขาทำไมก็ไม่ทำที่กัน
มีพี่น้องเข้ามาครับป๊อก ผมไปตีจอดเอกซิ อ่าพี่บาวิวเข้ามาถ้าเปลี่ยนเป็นประโยชน์เลยครับ ถ้าไม่เปลี่ยนพี่สายันก็ต้องตีครับแล้วก็อยู่ในโซนโอ้ยไม่โซนแล้วครับ หลุดครับหลุด พี่บาวิวเข้ามาลูกนี้ยังไงเปลี่ยนด้วยครับ อ่าดูนะครับ พิชิตต้องตีแล้วครับลูกนี้ ตีเพื่อเปลี่ยนครับเต็มใบข้ามหัวนะครับ อ่าตีลูกอีกลูกหนึ่งครับ โอ้พิชิตหลุดนะแต่ก็ยังเปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนอยู่
โอ้ยพอตีติดแหละถึงแพ้แพ้พ่อพี่เป้แหละ ตีอะไรเวียงหน้าเวียงหลังเปตอง ตีหก
ลูกแรกลูกแรกว่าขากัน
สิบลูกถูกเจ็ดลูกผมก็แพ้ดิ
เผื่ออาจจะยันผิดมั้ง
ดูพี่สายันตีครับ
แต่แกเน้นติดอย่างเดียวเลยว่าตอนเนี้ย
ป๊อกเหลืออยู่ไม่ต้องกลัวครับ
เดียวกันเอ
โอ้โห
อ
เสียเปรียบแล้วครับตอนนี้
ถ้าตรงนั้นติดแน่
เพราะว่าเหลือสองต่อสองก็จริงแต่ลูกในสนามเป็นต่ออยู่หนึ่งครับ
ปล่อยลายมาเลยอะ กะกดติดอย่างเดียวเลยโห
สำคัญว่าพี่แจ็คจะเข้าเปลี่ยนได้หรือไม่
เขาไม่เข้าหรอกเขาตีใครจะไปเข้าเขา
จริงเหรอ
เขาตีอยู่แล้ว
ตีอยู่แล้วเหรอ โอ้จะให้ป๊อกเข้าหลุดแต่มีหวังเหรอครับ
มีหวัง
<laughs> มีหวังเหรอป๊อกเข้าดีจะตายวันนี้ <laughs> ตีออกป๊อกก็เข้าได้ ต้องถูกนะครับถ้าไม่ถูกจะเสียแต้มเยอะเลย โอ้ยไม่ถูกแล้วครับเบี้ยวเยอะเลยตายแล้ว โดนปอกอัดแล้วครับทีเนี้ย ดูดูดูครับดู หัวเมื่อสักครู่ได้สองแต้มแล้วนะครับ จะดูนะครับว่าเขาจะเข้าเอาสามแต้มได้หรือไม่เจ้านี้เข้าไปตองดีทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่เข้ามาเพิ่งหลุดลูกเดียวนะครับเปตองดูว่าเขาจะเข้าเอาแต้มได้ไหม ดูว่า มันเข้าเปตองดีมากเลยนะเห็นไหมที่หนึ่งเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันเข้าเปตองดีมากเลย ดูจะทำแต้มสามได้หรือไม่ นี่ยังได้ที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งของที่หนึ่งเลยอ่ะ โอ้ยอาศัยมือเข้าอย่างเดียวครับมือตีตีผิดทุกรอบเนี่ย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 ตีผิดทุกรอบนี่พี่น้อง
เอ๊ยยังไงเนี่ยเอ๊ยยังไงเนี่ย ตีขนาดนี้ยังบอกไม่ได้
ใครเห็นเนี่ย มือตีมือตีผิดผิดบ่อยได้มือเข้าเข้าคุมอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่มีชมเลยจริงๆ ไม่มีการชมคุณ
ห้าศูนย์เข้าไปละ พี่น้องก็เข้าไปตองดีด้วย น้องก็เข้าไปตองดี ลูกนี้ถือว่าหลุดสำหรับเขาแล้วมั้งครับ ลูกคู่นี้ถ้าใครชนะก่อนจะได้เข้ารอบสี่ทีมก่อนนะครับไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> เปลี่ยน พิชิตจะจัดแล้วครับ ดูพิชิตจะตีครับลูกนี้ ที่ถูกได้เปรียบเยอะนะครับ ปั้งแหมผิดนะแซวเล่นผิดเฉยเลยอ่ะพิชิตก็ตีผิดเยอะอยู่นะครับไม่ใช่ว่า ตีถูกใบผิดใบอยู่ จะได้มือคุมดีมาก อ่าตอนนี้มาสามต่อสองลูกนะครับถ้าพี่แจ็คปล่อยมาลูกนี้จะสามลูกเท่ากันเงี้ยแต่จะเปลี่ยนได้บ่ เปลี่ยนได้ครับ ปกติได้สิปัญหา เขาเล่นเอาเหนียวครับพี่น้อง เข้าคุมอ่ะเสียสองเลย ดูป๊อกจะ ป๊อกจะเอาเหนียวครับ ถ้าตีสองลูกก็จะเสียหนึ่งแต้ม
ปล่อยมือยังไม่เคยตรงแล้ว
ตีสองใบเสียหนึ่งแต้มดูว่าเขาจะตัดสินใจบล็อกหรือตี ถ้าเข้ามาพี่สยันก็มีสิทธิ์ตีจอดได้ครับยิ่งจะเพิ่มแต้ม เข้ามาดูนะครับ
เรื่องตีสองใบเสียสาม
ตีผิดสองใบเสียสาม
มาเถอะมันชิงได้อย่างนั้นแหละชิงได้แกนได้
อืมโอเค อ่าดูนะครับ ป๊อกจะเข้ามาคุมได้ดีขนาดไหน ตอนนี้เสียอยู่โอ้ลูกนี้เขาเข้าหลุดครับแต่ว่าคุมลูกล่างอยู่ดี ครับ โอ้ลูกนี้แสบครับ ทำให้พี่สยันตียากครับ
เป็นอะไรคุณเด้อ ฮึด จะเป็นฮึดอะไรไปทำอะไร ฮึดเลย
แต้มเท่าไหร่แล้วพี่เดือน
อย่าไป
พี่
นั่น
ชมต่อครับ เหลือสามลูกเขาจะได้ทำได้กี่แต้ม แจ็คจะเข้ามาที่สองได้ไหมโอ้ ก็ได้แต้มเดียวอยู่ดี ตีรับสามเหมือนกันนะ ดูพิษยันจะตีรับสามจอดรับสี่เข้าห้าเท่าเลยมาหัวเดียว ดูว่าเขาจะทำได้หรือไม่ครับ แต้มเท่าไหร่
เอา
เอา
แหมเมื่อกี้หลบมาว่าตัวเองเต็มๆเลยนะเดี๋ยวไปเกี่ยวลูกล่างอีก ไม่เป็นไรเสียน้อยแล้ว
เสียสามเหมือนเดิม บอกบอกเสียสามเหมือนเดิมครับ
จะดู
สามห้า ว่ารุ่นสายันเข้าพลาดได้สองแต้ม สองต่อห้าแล้วครับสองต่อห้าเนาะ มาดูนะครับ พี่น้องเข้ามาไม่เปลี่ยนครับ
นั่นหนักได้หลายไม่ตรง
ลูกเข้าหัวแรกนี้เปลี่ยนเกมครับ โอ้ ตอนนี้ได้เปรียบเยอะเลย บวิวมาหนึ่งกินสามแล้วครับตอนนี้ โอ้ยเห็นฤทธิ์เดชป๊อกยังเห็นฤทธิ์เดชป๊อกยัง
บอลออกเล่นใหม่ บอลออกเล่นใหม่แล้วยาน
ตีออกได้เขาก็เข้าได้ครับขานี้เข้าไปตองดีมากครับลูกนี้ยังมาเปลี่ยนเปลี่ยนแถบด้วยครับเป้า ควบลูกควบเป้า นั่นไงระแวงเป้าพี่สายันน่ะจะเสียแต้มคอยดูนะต่อไป หลุดลูกนี้มีปัญหาละ พี่ชิดตีเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ใจเย็นไม่รีบ ถ่ายเกมอย่างเดียว
พี่ชิดตีถ่ายเกมครับ ต้องโดนนะปั้ง
สี่
สี่แต้มในสนาม
เดี๋ยวพี่ว่าอยู่วิ่งสักลูกนึง
ถ้าพี่บอลวิ่งนี้ได้เยอะเลยรอบนี้อย่าวิ่งนะครับ
วิ่งไปก่อน
เปลี่ยน
เอา
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
พี่ชิดต้องเปลี่ยน
เราไม่เห็นมันวิ่งบนหลังวิ่งก็ได้วะ
พี่ชิด ต้องโดนนะครับลูกนี้ โอ้โห
โอเคสี่
โอเคตายสี่เหมือนเดิม อ่าตอนนี้พี่แจ็คได้เปรียบลูกอยู่ครับลูกหนึ่ง ทำอะไร สอง เลยกลายเป็นเสียเปรียบเลยครับเมื่อกี้ลูกได้เปรียบอยู่นะครับอ้าว ได้สองแล้วอ่ะ
ตีนับสี่ไหมเนี่ย
ตีไม่รับครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
ตีนับสี่
ได้ไหมพี่ชิด
เหลือเม็ดเดียว
ดึงนี่ มือตีมาก่อนนะ ตีรับห้า ไม่น่าเชื่อป๋าแจ็คเข้าหลุดสองลูกลูกได้เปรียบแท้ๆ โอ้ยจะกะเอาจอดเลยเหรอครับ
สามแต้มสามแต้ม
แต้มนำแปดแล้วครับแปดแปดเท่าไหร่ไม่แน่ใจ พี่น้องทิ้งแล้วได้โอกาสแล้วครับ ดวิวต้อง เปลี่ยนด้วยนะครับ มันก็เปลี่ยนห่างนะครับ แต้มเท่าไหร่แล้วบ้าง พี่น้องก็เข้าเปลี่ยน พี่บอวิวต้องตัดหรือเปลี่ยนนะครับเพื่อจะได้ตี ยา เปลี่ยนด้วยครับมาอย่างนี้เปลี่ยนแน่
หลบนะครับ
ระวังครับระวัง
ระวังนะครับ
ระวังเลยนะครับ
ขอตีหน่อยนะครับอย่าถอยนะครับ
ดู ลูกตีพิชิตลูกนี้ครับ ถ้าถูก มันไม่ถูกครับเริ่มเสียเปรียบเลยนะครับ เสียเปรียบลูกอีกแล้วครับ ลูกนี้โดนเต็มเต็มครับแต่ขยายโซนนะ ดูดูอิทธิฤทธิ์ของป๊อกจะคุม
ออกครับออกออกเคาะเคาะ
เหลือสองลูกจะคุมได้ไหมสองต่อสี่ดูนะครับ เฮ้ยเพิ่งเห็นเข้าไปตองหลุดแต่ก็เปลี่ยนครับ
ตรงนี้มันจะไหลเปล่าวะเนี่ย
แม่งแบะไปนู่นปะ
เอา
แบะไปนู่นเฉย
แจ็ค ก็มา
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาเอาเข้ามาอีก
สองแล้วสองแล้ว นี่
เอาอีก
ต่ออยู่
สองยังได้หนึ่งอยู่
พี่ใหญ่
พี่แจ็คทำพังสองหัวแล้ว
วางยาพวกกันเอง
ลูกได้เปรียบลูกได้เปรียบสองรอบแล้วเสียแต้มเฉยเลยป๊อกเอาอยู่เว้ย ตีเปลี่ยนเหมือนกัน
ตีเปลี่ยนเหรอตีเปลี่ยนเหรอ
ตีเปลี่ยนว่างั้นครับ ก็ลูกสองต่อหนึ่งถ้าตีโดนทุกเม็ดก็ได้แต้มแหละครับ <laughs> อาดูพี่สยันจะตีครับจากลูกได้เปรียบสองหัวแล้วเสียแต้ม หัวเมื่อสักครู่หัวนี้จะเสียไหมครับดู ป๊อกอ้าวดูได้หนึ่งเสียหนึ่งครับตอนนี้ ป๊อกเข้ามาน่าจะเปลี่ยนแน่ๆครับ ป๊อกเข้ามา มันเข้าไปตรงดีจริงๆอ่าตีถูกได้หนึ่ง จอดได้สองตีผิดเสียหนึ่ง
ขอหนึ่ง
หนึ่งเพื่อหนึ่งครับ ป๊อก เสียเฉยเลยป๊อกเอาอยู่อีกแล้วครับสองหัวเลย ขวาครับหัวทางด้านโน้นแก่นออกตีรถเปล่าครับ บาวิวเข้าดีเปลี่ยนด้วยครับ ตีหน้าเศร้าเล่าความหลังครับสองหัวที่แล้วทีมอิสระเปตองหน้าได้แต้มเสียแต้มรอบละลูกรอบละรอบละแต้ม เพราะว่าปอกเข้าดีมาก ลูกนี้ไม่น่าน่าอ่ะอ่ะลูกนี้หลุดแล้วครับ ดูนะ โอ้ลูกนี้เปลี่ยนพี่นกเมื่อกี้ชนะหรือแพ้
แรงกับแรงแรง
เข้าไปแล้วสี่ทีม เข้าไปทีมแรกครับ เดชบกนน่าจะไปได้ทั้งสองทีมมั้งครับเท่าที่ดู พิสยันลอยมาลูกนี้สวยพิสยันหมดแล้วด้วย ป๊อกก็หมดเหลือพี่ชิด เขา เขาไม่น่าตีมั้งครับลูกนี้เหมือนจะ
ไกลด้วยถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับพิชิตเข้าไปตอง
ไหลมา
โอ้ โห โห เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนว่างั้น
เพิ่มจะเพิ่มยังไง ยังไงตีก็ช็อตตัวเอง
เอายังไง
หาเหมือนเข้ามา
ลูกนี้หัวหน้าฟิล์มหัวหน้าทีมเข้าฟุกครับเปลี่ยนได้
เฮ้ยไม่บอกฝีมือเลยตั้งใจเลยนะ
ฟุกนั่นน่ะลูกนั้นน่ะมันก็มา ไม่ชนลูกนั้นไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้คะแนนเก้าต่อสองนะครับเพราะว่าที่ให้ดูทีมนี้ ตั้งแต่เช้ามาชนะแบบง่ายๆหมดเลยไม่ไม่ได้ตัดล่างแล้วก็ชนะกับทีมคู่แข่งไม่ได้บีบ จะดูนะครับว่ารอบนี้เขาจะชนะขาดอีกไหม พี่แจ็คก็ทำไม่ได้ไง
ตีรับสามเอา
เข้าชน
เอา
เข้าชนครับ ดูคะแนนจะได้หนึ่งหรือสอง
เอาท่วมอีกเอา
เอ้ยท่วมแต้มเดียว คะแนนสามต่อเก้าแล้วครับ ที่บาเวลขึ้นมาคะแนนสามต่อเก้าครับแต่ว่าเข้าดีด้วยลูกนี้ตีรถเปล่าครับ
ขออภัยนักกีฬานะครับ ดี สอง ครับ ดี สอง ทีมที่เข้ามาแล้วนะครับกรุณามาจับ
ตีรถเปล่าครับ
จับฝาด้วยนะครับ ชูบางใหญ่ทีมที่สองทีมที่สี่ทีมที่ห้าเอก บี เอ็ม นางฟ้าชาลี ส่วน ดี สาม นะครับ ดี สาม เปิดคู่ทั่วไปนะครับจวนจะเต็มแล้วนะครับให้รีบมาสมัครเลยครับ
ดูครับพิชิตตีครับต้องโดนนะครับลูกนี้โดนแก่นออกทันทีครับไปต้อง
ดีสามเป็นคู่ทั่วไปครับ
ไม่ต้องรออะไรแก่นออกแน่ครับตีรถเปล่าครับ ต่อครับเมื่อสักครู่ตีรถเปล่าแก่นออกครับคะแนนยังสามต่อเก้าอยู่ทีมอิสระเปตองตามมา พี่บอวิวเข้ามา บ๊อบเข้าดีอีกแล้วอุ้ยไม่ถึงครับขาดอยู่น้อย
ผมหน้าอย่างเดียว เดินออกเหลี่ยมซ้ายซวยเลยอ่ะ คอยตรงอย่างเดียวตก เขาจะตีก็เลย
ดูพี่น้องเข้ามาครับเปลี่ยนเป็นแบบนี้เปลี่ยนแน่ พี่สยันต้องตีแล้วครับลูกนี้ พี่สยันตีครับลูกนี้ปั้งโอ้เต็มเม็ด
เฮ้ยมันโมโหอ่ะ ซ้ายขวาได้หมดครับออกซ้ายออกขวาก็ได้
ดูพี่น้องจะเปลี่ยนได้อีกลูกไหมครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้เปลี่ยน
เดี๋ยวเข้ามาชนเราดิ
โอ้ย ดูพี่บาวิวต้องชนให้โดนต้องให้เปลี่ยนด้วยครับจะ ดูโอ้สวยมาก
ต้องชนแบบนี้อ่ะ
สวยมากสวยมาก อ่าพิชิตต้องตีแล้วครับรอบนี้ โอ้โหตีผิดลูกถูกลูกอยู่เหมือนเดิมครับพิชิตแต่ว่าป๊อกแข็งมาก ป๊อกเข้าคุมดีมากป๊อก จอด
ลูกเราลูกเราแจ็คลูกเรา เราสองอยู่
ชอบตีผิดรอบละลูกเนาะแต่เอาลูกจอดเนาะ ก็ได้เปรียบว่างั้น
ต้าบัว
มาดูนะครับพี่แจ็คเหลือสองพี่สายันเหลือหนึ่งเหลือลูกเยอะกว่าอยู่หนึ่งลูกจะทำอะไรได้ไหมพี่แจ็คหลุดเอง ด้วยอยู่คนหนึ่งครับ ที่จริงทำแต้มหลุดมือหลายแต้มสองแต้มอยู่ครับ
เกมคาอยู่
เกมขาพูดเลย
เอ้
ตีผิดรอบแล้วลูกครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวหน้าทีมตีผิด
ยดูก่อน
ผิดลูกถูกลูกครับแต่จะชนะฮะ เสื้อเหลืองคุมเกมอยู่หมดเลยอ่ะมือสอดจำ เนี่ย มาดูนะครับ ปอกก็ตีได้ด้วยตีรับสองอย่างเดียวครับ ตีเกมอย่างเดียวตอนนี้ ก็น่าจะเป็นทีมเดชบกนสองเข้ารอบมัน เข้าแบบง่ายๆครับ โอ้พิชิตพิชิตตั้งแต่เช้ามาไม่ได้ตัดล่างเลยใช่ไหม
ตัดล่างตัดล่าง
ตัดล่างทีหนึ่งเหรอ
ยังไม่แพ้ใครเลย
ไม่แพ้ใครสักทีมเนาะ
ไม่แพ้ใครเลย
ที่ที่สำคัญชนะแบบขาดขาดทุกทีมครับที่ผมดูอยู่นี้ ก็ เป็นตัวเต็งเข้ารอบไป
เขาเรียกแบบบอกแบบไร้พ่าย
แบบไร้พ่ายครับขี้คุยละขี้คุยละ
มามาคุยได้เลย
เพราะว่าผมดูเขาแข่งมาแต่เช้าคะแนนขาดทุกทีมเลยครับ เล่นแบบไม่มีความกดดันเลยเข้าไปสู่รอบสี่ทีมแล้วครับ เดชบกนเข้าไปสองครับตอนนี้